เกลียดเธอไม่ลงแล้ว แม้เหลือแค่เพีย
ใส่ใจตัวเองได้ทุกวันซินไฟเบอร์จาก Fast Pharma
ที่เธอทิ้ง
อยู่ด้วยกันจนชิน เฟรนชินของคริส ชินใหม่
มีใครสนใจเสื้อเอวลอยบ้างคะนี่เลยผ้านุ่มใส่สบายมากบอกเลยว่าตัวนี้ได้ไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนี่นะคะดูผ้าสิผ้าดีมากเลยเหมือนแบรนด์เนมแท้ 100% เลยนะคะบอกเลยว่าพูดจริงจากใจจากคนที่แบบเคยใส่แบรนด์เนมมาแล้วเกือบทุกแบรนด์นะคะตัวนี้ลดได้เท่าไหร่คะลดได้เท่าไหร่คะพี่นนท์ตัวนี้เสื้อเอวลอย
520
520 บาทเท่านั้นค่ะถูกมากทุกคนใครอยากได้เนี่ย capture หน้าจอนี้ไว้เลยมี2สีค่ะเดี๋ยวแอดมินพี่นนท์จะเป็นคนตอบแชทให้เองนะคะ ขอเสียง FC พี่นนท์หน่อยค่ะ
แต่นนท์กับยายไออยู่ที่นี่ทำไมกันนะเนี่ย ฮะลิฟต์ก็ไม่มีเหม็นอับ มันจะกาดยิ่งกระโรงแหลมจิ้งหรีด เฮ้ย โอ้ย
ว่าไงคะ จะมาด่าอะไรไออีกคะ
ยายว่า ใส่เสื้อก่อนแล้วค่อยคุยกับยายดีไหม
ก็ไอกำลังไลฟ์สดอยู่ ยายมีอะไรก็รีบพูดมาเถอะค่ะ แต่ถ้าให้ไอเดานะ คงจะมาด่าไอ ที่แอบพาพี่นนท์หนีมาโดยที่ไม่บอกใช่ไหมล่ะ
ก็ คราวหน้าคราวหลังจะทำอะไรก็บอกยายนิดนึง คนอื่นๆเขาจะได้ไม่ต้องเป็นห่วง
นนท์ขอโทษครับ
ไม่ต้องขอโทษไม่ได้ทำอะไรผิด
ขอโทษนะครับ
โอเคค่ะไอรับทราบเอาเป็นว่าคราวหน้าถ้าจะทำอะไรไอจะบอกอ๋อไม่สิคงไม่มีอะไรที่ต้องยุ่งเกี่ยวกับบ้านนี้อีกแล้ว
ไอ้นี่ไอไม่คิดจะกลับบ้านไปจริงๆหรอ ยายว่าไอกลับไปกับยายเถอะนะอยู่ที่นี่มันอึดอัดคับแคบคุณภาพชีวิตก็ไม่ดีมีแต่พวกชนชั้นล่างเขาอยู่กัน
ขอบคุณที่เป็นห่วงไอนะคะแต่ว่าจริงๆไอก็ไม่ใช่ชนชั้นสูงอะไรหรอกค่ะไออยู่ได้
ไอ กลับไปกับยายเถอะนะ อยู่บ้านเราสุขสบายทุกอย่าง มีคนดูแลข้าวปลาอาหารครบ ไม่ต้องมา ทำอะไร แบบเนี้ย ยายเห็นแล้วยายไม่สบายใจ คนอื่นเขาจะมองยังไงเป็นลูกผู้หญิงทำอะไรแบบนี้
นั่นไง ไอว่าแล้วเชียวคิดไว้แล้วไม่มีผิดไอก็กำลังสงสัยอยู่เลยว่าทำไมยายดูเป็นห่วงพวกเรานักหนา จริงๆยายไม่ได้เป็นห่วงเราหรอก ยายเป็นห่วงหน้าตาตัวเองมากกว่า กลัวว่าพวกคุณนายไฮโซที่ทำทรงผมตั้งกระบังเขาจะรู้เหรอคะว่าหลานบ้านบุษบาบันมาอยู่ห้องเช่าราคาถูกแบบนี้
พูดกับยายดีๆนะไอ แกนี่มันยังไงอะ อยู่บ้านเราสุขสบายดีไม่ชอบ มาขายหน้าขายศักดิ์ศรีให้คนเขานินทา
ใครคะ ใครนินทา โอ้ยพวกคนรวยนี่ก็แปลกเนาะ มีคนที่นอนอยู่บ้านงอมืองอตีนใช้เงินคนอื่นไปวันๆไม่นินทา มานินทาคนที่เขาทำมาหากินเลี้ยงตัวเองได้ เอาอย่างนี้นะคะยายเดี๋ยวไอกับพี่นนท์เนี่ยจะไปเปลี่ยนนามสกุลให้แล้วยายเนี่ยจะไปตั้งโต๊ะแถลงข่าวบอกคนอื่นเขาว่าจะตัดยายตัดหลานก็ตามสบายเลยจะได้ไม่ต้องมีเรื่องอะไรให้กังวลอีกโอเค
ต่อให้แกเปลี่ยนนามสกุล ยังไงสายเลือดของแกมันก็เป็นบุษบาบันอยู่ดีนั่นแหละ นี่ฉันถามแกจริงๆเถอะยี่ไอ แกจะทนลำบากลำบนไปทำไม สู้กลับไปอยู่บนกองเงินกองทองที่ฉันกับแม่แกสร้างเอาไว้ให้มันไม่ดีกว่าเหรอฮะ
ยายคะเลิกเอาเงินมาล่อไอได้แล้วนะถ้ามีเงินแต่ต้องไปอยู่แบบทาสไอไม่เอาหรอก เอะอะก็ด่า เอะอะก็ทวงบุญคุณ มันอึดอัดอะ ไอขอมีชีวิตแบบเนี้ย มีอิสระ แต่อยู่แบบนี้ ยังมีความสุขกว่าเลย เชิญค่ะ
โอ้ย มันก็ตามใจ นนท์ละลูก กลับไปกับยายนะ
ผมกับไอเลือกแล้วครับ ขอโทษนะครับยาย
เชิญได้แล้วค่ะ
คุณกิ่นคะ เรากลับกันดีกว่าค่ะ
ตะปูตำอ่ะ ไหวไหมคุณ
เฮ้ย คุณปล่อยนะ
ปล่อยให้เดินไปถึงนู่นน่ะได้เลือดหมดตัวตายพอดี
เฮ้ย
อะไร
โหย นี่ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้คุณซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้เนี่ยนะ ผมคงแห้งตายอยู่ห้องไปแล้วอะ
นี่ อย่ามาเวอร์ สมัยนี้เขามี Delivery กันแล้วจ้ะ แล้วที่ฉันมาที่เนี่ย เพราะเห็นว่าฉันเป็นคนทำให้คุณเจ็บ ถ้าไม่งั้นน่ะ คุณอย่าหวังเลยว่าจะได้เห็นหน้าฉันอีก
แค่นี้ผมก็ขอบคุณมากแล้วคุณ ดูสิ เฮ้ย นี่มันของโปรดผมงั้นเลยอ่ะ คุณจำได้ด้วยเหรอว่าผมชอบกินอะไรอ่ะ
เปล่า ฉันก็ซื้อมามั่วๆ มันก็แค่บังเอิญ เดินได้คล่องดีแล้วนี่ แผลก็คงหายแล้ว ก็ดี ฉันจะได้ไม่ต้องมาที่นี่อีก
โอ้ยโอ้ย โอ้ยคุณผมว่า ผมยังไม่หายแน่เลยอ่ะ แผลน่ายังปิดไม่สนิทอ่ะคุณ คุณอย่าเพิ่งทิ้งผมไปไหนนะ ช่วยผมหยิบจานข้าวก่อนดี เฮ้ย โอ้ย
อ่ะ
ผมขอถ้วยใส่น้ำแกงด้วยดิ
อืม
ช้อนส้อมมา เฮ้ยคุณ ลืมบอกอยู่นู่น
นี่ แล้วฉันช่วยคุณแค่นี้นะ ที่เหลือก็จัดการเอง ถ้าแผลมันจะเปิดอะก็เปิดแล้วก็ตายไปเลย
โหคุณ โหดจังเลยอ่ะ ผมลืมบอกคุณอีกอย่างนึงอ่ะ ผมหิวน้ำอ่ะ คอแห้งเลย เฮ้ยไม่ใช่ผมต้องกินยาหลังอาหารใช่ อ๋อแต่ไม่เป็นไรนะคุณช่วยผมเยอะแล้วเดี๋ยวผมเดินไปเอาเองก็ได้ โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ยคุณโอ้ยโอ้ โอ้ยเจ็บโอ้ย โอ้ยเจ็บมาก โอ้ยคุณเจ็บอ่ะโอ้ยคุณลุกไม่ขึ้นอ่ะช่วยผมหน่อยดินะ ฮะ นิดเดียว
มา
แม่พูดอะไร
เขาเป็นพ่อแก